โอเค ตรงนี้ก็ชิดสนิทแล้วนะครับ กล่องกระดาษมันสามารถ ลอดเข้าไป สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาตั้งประตูนะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยประตูมันก็จะอ้านะครับ โดยเฉพาะ ด้านล่างนี้หรือว่าบางทีมันก็จะอ้าด้านบน มันจะไม่เสมอกันนะครับ เนี่ยเราดูตรงนี้นะ เวลาเราปิดประตูแล้วตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันจะอ้าประมาณ1เซนนะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันก็ สนิทกันดีนะครับ มันก็ชิดกันนะ นี่นะครับ เนี่ย ขนาดนี้เลยนะครับ เท่ากับนิ้วแหย่เข้าไปได้ แต่พอเราเคลื่อนมาข้างบนปุ๊บมันก็จะ สนิทขึ้นนะครับ อันนี้คือเกิดจากเวลาเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกไปนานๆเนี่ย ข้างบนมันจะมีตัวน็อตแล้วก็ตัวแหวนเนี่ยแหวนมันค่อยๆคลายออกมาคลายออกมานะครับ พอมันด้านนี้มันคลายมากๆ มันก็จะค่อยๆขยับด้านล่างนี่มันก็จะขยับมาทางนี้นะครับ มันก็จะเกิดการอ้าอย่างนี้นะครับ แล้วอีกปัญหา พอมันอ้าแล้วมันจะเกิดปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือด้านนี้มันจะหย่อนลงมา มันจะชิดกับพื้นเลยนะครับ เนี่ยผมจะเอากระดาษกล่องนะ เอาฉีกมาแล้วผมลองแหย่เข้าไปใต้ขอบประตูนะ ด้านนี้มันแหย่ไม่ได้นะครับ คือมันหย่อนลงมาจนชิดกับพื้นกับเบื้องเลยนะครับ แต่ว่าด้านนี้มันหยอดได้นะ เห็นไหม ด้านนี้หยอดได้ ด้านนี้มันไม่หย่อนนะ จึงขยับได้สบายนะครับ แต่ว่าด้านนี้มันจะติดตรงนี้นะครับ พอเราขยับปั๊บเนี่ย มันจะติดพื้นนะครับ เพราะว่ามันหย่อนลงมา ทีนี้เราก็ต้องไปขันตัวแหวนน็อตเพื่อจะยกตัวประตูเนี่ยขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ติดกับพื้นนะครับ โอเคเราขึ้นไปขันน็อตข้างบนกันนะครับ นี่นะครับทุกท่านดูนะ ตรงนี้คือตรงขอบประตูบนนะครับ เนี่ย มันจะมีตัวน็อตอยู่2ตัวคือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ประตูมันหย่อนลงไปข้างล่าง เพราะว่า ตัวเนี้ยมันคลายออกนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าของใครที่ไม่เห็นตัวน็อตเนี่ยต้องเอา สว่านมาเจาะตรงนี้เอาแผ่นเหล็กตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันถึงจะเข้าคลายได้นะครับ แต่ว่าบานเนี่ยมันสามารถคลายได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขันไปทางนี้นะครับ ขันขึ้นเพื่อจะยกประตูเนี่ยขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ย แล้วก็ ใส่แล้วเราก็ขันขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ขันขึ้นเลยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ 3 4 โอเค ผมก็ขันไป 4-5 รอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ลองไปดู หลังจากที่เราขันแหวนน็อตให้มันยกตัวประตูเนี่ยขึ้นสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองเอากระดาษนี้นะ มาหยอดใต้ประตูดูนะครับ ข้างนี้มันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้างนี้นี่เห็นไหม ตอนนี้มันไม่ชิดกับพื้นแล้วนะครับ มันยกขึ้นไปนิดนึงครับ เมื่อกี้อ่ะมันยังชิดอยู่กับพื้นนะ ตอนนี้ กล่องกระดาษมันสามารถลอดเข้าไปใต้ประตูได้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ชิดสนิทแล้วนะครับ โอเค ก็แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆนะครับ บ้านใครที่เป็นประตูกระจกแบบนี้ ถ้าเราใช้ไปนานๆ เราเลื่อนไปเลื่อนมา เลื่อนไปเลื่อนมา นานๆแล้วเดี๋ยวมันจะหย่อนลงมา ถ้ามันหย่อนลงมาก็ลองใช้วิธีนี้แก้ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเรียกช่างมานะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่เจอปัญหา ประตูหย่อนแบบนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ